Top up สุดคุ้ม เติมครบ เก้าสิบเก้า เพชร รับ skin น้องเป็ดกับกาบ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับผม ใครอยากได้ skin เป็ดนะครับ ก็แค่เติมครบ เก้าสิบเก้า เพชรนะ ก็รับไปเลยครับ เป็นแนวฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยนะ มีหมวกนะครับ แล้วก็เสื้อสีฟ้า แล้วก็เป็นจุดสีชมพูนะ ก็เหมือนเสื้อลายดอกของไทยเลยนะ แล้วไปดูกิจกรรมกันเลยครับผม โอเคครับ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NUNI ครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการสุ่ม Lucky Royale นะฮะ เพื่อหาชุดของริวนะครับผม เป็นตัวละครใน Street Fighter นะครับผม กดเข้ามานี่ครับ แฟชั่นใหม่ริวนักสู้ข้างถนน ก็เหลือเวลาอีก สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะ ก็วันกว่าๆนะครับผมสำหรับการหมุนนี้ก็ หนึ่ง ครั้ง หกสิบ เพชร สิบ ครั้ง หกร้อย เพชรนะฮะ เราจะหมุนกันเลย สิบ ครั้งครับผม ไปดูของรางวัลนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ กดเข้ามาฮะ ก็มีชุดของริวนะ แล้วก็เซต Dragon Emperor นะครับผมแน่อันนี้มีแล้วนะครับผม แล้วก็มีโทเค็นนวมสีแดงนะ โทเค็นนี้ก็นำไปแลกเป็นชุดได้นะครับ กดเลยฮะ สิบ ครั้งแรก จัดมาครับผม เออเหอของเกลือทั้งนั้นครับ ได้นวมมานะฮะ เฮ้ย ได้รองเท้าอ่ะ ตกลงฮะ เดี๋ยวเราจะสุ่มให้เหลือสัก หกพัน เพชรพอนะ จัดมาเลยฮะ เออหืออีกแล้ว ซื้ออีกครับผม เออนวมครับ มาไหม อือหือไม่มีอะไรเลยนะ ครั้งสุดท้ายจัดมา เรียบร้อย เกลือล้วนๆนะครับสำหรับ Lucky Royale นะ แฟชั่นของริวนักสู้ข้างถนนนะ เราก็สุ่มมา สิบห้า ครั้งนะครับ ไปดูซิว่าโทเค็นนี่แลกอะไรได้บ้างนะ ก็กดเข้ามาที่หน้าร้านค้านะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ สามสิบเอ็ด แล้วนะ เอ เราจะสุ่มอีกสัก สิบ ครั้งเป็นไง ถ้าสุ่ม สิบ ครั้งนี่เราน่าจะได้นี่เลยครับ แพ็คริวนะ คือเป็นถอดรองเท้าด้วยนะ เท่มาก เอาเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลา Lucky Royale เข้ามาอีกครับ สุ่มอีก สิบ ครั้งฮะ ได้ไหม ห้า เราต้องการอีกแค่ ยี่สิบ นะครับผม โอ้โห ได้เท่าไหร่เนี่ย ห้า สิบ ไม่ถึง ยี่สิบ นะ กดตกลงไปครับ ไปดูซิ แลกไอเทมเข้ามา สี่สิบแปด ครับ อีก สอง อันไป โอ้โห เรียบร้อยครับ พอดีเป๊ะ กดตกลงฮะ เข้ามาที่แลกไอเทมครับ นวมสีแดงจัดมา ตอนนี้เราครบแล้วนะครับผม เราก็จะแลกเปลี่ยนแพ็คริวทันทีเลยนะครับผม มา ห้าสิบนวมจัดมาฮะ นี่ เปิดทันทีครับผม นี่ กดตกลงไป ตอนนี้เราก็ได้รับแพ็คริวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะฮะ สำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ก็อยู่ในหน้าลัคกี้เช่นเคยนะ ก็เป็นชุดของ Your Boy ที เจ กับ Lazy Roxy นะครับ สำหรับราคาสุ่มก็เท่ากันเลยนะ เราจะสุ่มให้เพชรเราเหลือ ห้าพัน เพชรนะครับผม จัดมาฮะ เผื่อได้ของดีฟรี แต่ผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับ แค่ สี่ห้า ครั้งนี้ ไม่ได้ของดีแน่นอนนะ อื้อหือ จัดมาอีกครับ ครั้งที่สามแล้วนะ ครั้งที่สี่ครับผม มาไหม ไม่มาฮะ ครั้งที่ห้า ครั้งสุดท้าย เออหือ ตกลงฮะ ห้าครั้ง ไปดูซิว่าโทเค็นแลกอะไรกันได้บ้างนะฮะ ตอนนี้เรามีอยู่ สิบสอง โทเค็นนะครับผม กระเป๋าก็แลกไม่ได้นะ เอาอีกสักหนึ่งครั้งไป เดี๋ยวเผื่อจะได้แลกกระเป๋านะ โอเค ตอนนี้เราก็สามารถแลกกระเป๋าได้แล้วนะครับผม แลกกระเป๋าเลยแล้วกัน สิบห้า โทเค็น กดตกลงฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ช่องน้อยๆ ช่องนี้จะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ อยากให้ทำคลิปแนวไหนนะฮะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม แล้วเราก็จะจัดกิจกรรมแจกบัตรนะ สร้างห้องนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เข้าร่วมสนุกกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย